สวัสดีครับ ผมนายกันตินันท์ศรีพจน์ รหัสนักศึกษา 6335615071 ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวฐิติคุณคำกอง รหัสนักศึกษา 6335615025 ค่ะ
สวัสดีครับ ผมบัณฑิตเขียวสนั่น รหัสนักศึกษา 6335615072 ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐกุลวิจารณ์พล รหัสนักศึกษา 6335615042 ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายวัชระกุลประเสริฐ รหัสนักศึกษา 6335615077 ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอินทิราคงมา รหัสนักศึกษา 6335615066 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวไอศยาตราศรี รหัสนักศึกษา 6335615068 ค่ะ
ครับสำหรับความหมายของกระบวนการคิดนะครับ และความหมายของกระบวนการคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะครับ ความหมายของกระบวนการคิดหมายถึงรูปแบบการคิดที่มีขั้นตอนของการคิดเป็นลำดับชั้นในแต่ละขั้นตอนของการคิด ต้องใช้ทักษะในการคิดหรือลักษณะการคิดคำนวณหลายแบบมาประกอบกัน การคิดที่เป็นกระบวนการที่มีอยู่หลากหลายแบบที่สำคัญได้แก่ การคิดริเริ่มสร้างสรรค์ การคิดอย่างมีวิจารณญาณ การคิดตามกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ การคิดเลียนแบบอริยสัจสี่ การคิดทางคณิตศาสตร์ การคิดทางการบริหารและการจัดการ การคิดริเริ่มสร้างสรรค์หมายถึงกระบวนการคิดที่ให้ผลการคิดที่เป็นสิ่งแปลกใหม่ มีคุณค่าเป็นประโยชน์ การคิดอาจออกมาในรูปแบบของประดิษฐกรรมใหม่ แนวทางในการแก้ปัญหาใหม่ กระบวนการผลิตใหม่ ทางเลือกใหม่ เป็นต้นครับ
ค่ะ ขั้นตอนการคิดริเริ่มสร้างสรรค์ตามแนวคิดของโรเจอร์ วอนโอดนะคะ กระบวนการในการคิดริเริ่มสร้างสรรค์ กระบวนการในการคิดริเริ่มสร้างสรรค์มีผู้คนคิดไว้มากมาย ในที่นี้จะนำกระบวนการคิดริเริ่มสร้างสรรค์ที่ง่ายต่อการฝึกหัดสองแบบ เรื่องของโรเจอร์ วอนโอดและของเดวิด เพอร์กิน มาเป็นต้นแบบการฝึกดังนี้ 1. ขั้นตอนการคิดริเริ่มสร้างสรรค์ของโรเจอร์ วอนโอดนะคะ จากหนังสือ ชัดๆเพื่อเพิ่มพลังความคิด A Kid in the Set of the Pen แปลโดยพิทยาสิทธิอำนวย ได้อุปมาอุปไมยขั้นตอนที่ควรกระทำในการสร้างความคิดสร้างสรรค์ โดยเทียบเคียงกับบทบาทของบุคคลต่างๆ ดังนี้ คือ นักสำรวจ ศิลปิน ผู้พิพากษา นักรบ แต่ละบทบาทประกอบด้วยรูปแบบของการคิดที่แตกต่างกันออกไป นักสำรวจมีบทบาทในการแสวงหาวัตถุดิบ ซึ่งจะนำมาสร้างความคิดใหม่ ซึ่งจะเป็นข้อเท็จจริง มโนทัศน์ ประสบการณ์ ความรู้ ความรู้สึกที่สามารถหามาได้ ดังนั้นจึงต้องเป็นนักสำรวจที่มองหาวัตถุดิบต่างๆ มาใช้สร้างความคิดใหม่ๆ ศิลปินมีบทบาทในการสร้างความคิดใหม่ หรือจินตนาการ เพื่อเปลี่ยนแปลงข้อมูลที่สำรวจเก็บมาแล้ว แปลงไปเป็นความใหม่ๆ ซึ่งให้ความคิดหลากหลายแบบ เช่น นำมาจัดใหม่ สร้างกฎเกณฑ์ใหม่ มองกลับด้าน ใช้ลางสังหรณ์ ใช้จินตนาการ เป็นต้น ผู้พิพากษา มีบทบาทของผู้ประเมิน สิ่งที่ศิลปินสร้างขึ้นมาแล้วตัดสินใจว่ามีคุณค่า มีประโยชน์ หรือไม่จะนำไปปฏิบัติไปปรับปรุงหรือทิ้งไป นักรบมีบทบาท เอาความคิดที่ผู้พิพากษาได้ประเมินว่าควรค่าหรือเหมาะสมไปสู่การปฏิบัติแต่ละขั้นตอน สามารถย้อนกลับได้เช่นขั้นตอนสร้างความคิดใหม่ ถ้าข้อมูลไม่พอก็สามารถกลับไปสำรวจข้อมูลเพิ่มเติมได้
ครับทักษะการคิดและลักษณะการคิดในกระบวนการคิดริเริ่มสร้างสรรค์ของโรเจอร์วันโอตนะครับ ดังนั้นขั้นตอนการสร้างความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ตามแนวคิดของโรเจอร์วันโอตมีลำดับขั้นตอนกับทักษะคิดและลักษณะการคิดที่สนับสนุนให้คิดอย่างมีประสิทธิภาพสรุปได้ดังนี้นะครับ ขั้นตอนที่1เป็นนักสำรวจก็คือหาข้อมูลรู้จุดมุ่งหมายของตนเอง หาข้อมูลจากหลายแห่งจดบันทึก ความคิดใหม่ๆ 2. ศิลปินสร้างความคิดใหม่ คิดดัดแปลงต่อเติมคิดใหม่ มุมมองต่างมุมกลับ แล้วก็ปล่อยเวลาเพื่อบ่มความคิดนะครับ 3. ครับผู้พิพากษาก็คือประเมินความคิดของตนเอง มีประเมินด้านบวกด้านลบ ประเมินความเป็นไปได้นะครับ แล้วก็ 4 นักรบก็คือวางแผนปฏิบัตินะครับ ทักษะความคิดและลักษณะความคิด 1. การคิดคล่องและหลากหลาย 2. การคิดริเริ่มนะครับผมก็แบ่งแยกออกมามีมุมมองหลากหลาย สร้างทางเลือกหลากหลาย คิดออกนอกกรอบความคิดปกตินะครับ แล้วก็3คิดวิเคราะห์ ดัดแปลงต่อเติม ปรับเปลี่ยนจินตนาการคิดนอกกรอบความคิดปกตินะครับ 4คิดวิเคราะห์และผสมผสาน 5คิดดีคิดถูกทาง 6คิดไกล 7คิดกว้างรอบคอบ 8คิดอย่างมีเหตุผล 9คิดละเอียดชัดเจน แล้วก็ 10คิดไกลนะครับ
ค่ะสำหรับขั้นตอนการคิดริเริ่มสร้างสรรค์ของเดวิดเพอร์กินนะคะเดวิดเพอร์กินเสนอวิธีการพัฒนาความคิดสร้างสรรค์โดยยึดหลักว่างานสร้างสรรค์ทุกชนิดทั้งที่เป็นรูปธรรมและนามธรรมเกิดขึ้นจากการจูงใจออกแบบของผู้ประดิษฐ์คิดค้นดังนั้นการวิเคราะห์สิ่งต่างๆในแง่การออกแบบจะทำให้เข้าใจสิ่งนั้นอย่างลึกซึ้งและมองเห็นจุดที่จะนำไปพัฒนาปรับปรุงอย่างได้อย่างสร้างสรรค์ค่ะ
ครับ สำหรับปัจจัยเสริมและอุปกรณ์ที่มีผลต่อความเกิดคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ปัจจัยเสริมได้แก่ 1มีความสามารถในการทักษะการคิดและลักษณะการคิดที่เกี่ยวข้อง เช่น การคิดคล่องคิดหลากหลาย คิดริเริ่ม การคิดวิเคราะห์ผสมผสาน การคิดดี คิดถูกทาง คิดไกล คิดกว้าง คิดรอบคอบ คิดละเอียดชัดเจน และคิดอย่างมีเหตุผล 2. ลักษณะนิสัยประจำตัวที่ต้องการสิ่งที่ดีขึ้น ต้องการสิ่งใหม่ๆที่ดีขึ้นกว่าเดิม ไม่ติดยึดในระเบียบหรือกฎหมายมากเกินไป และเป็นคนมีอารมณ์ขันใจกว้างและเชื่อมั่นในคนตนเองระดับที่เหมาะสม 3. การคิดเพราะการคิดริเริ่มสร้างสรรค์ทำให้เกิดความคิดใหม่ ซึ่งมักจะเป็นแวบแรกหรือคิดได้ หรือมองเห็นด้วยความคิดแบบทันทีทันใด แต่ต้องคอยเวลาจนกว่าจะแวบ
ค่ะ ปัจจัยเสริมและอุปสรรคที่มีต่อผลความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะคะ อุปสรรคได้แก่ 1. ความพอใจกับสิ่งที่มีอยู่ หรือคิดว่าสิ่งที่มีอยู่ดีที่สุดแล้ว เช่น คิดว่าคำตอบที่มีอยู่ถูกต้องที่สุด 2. ชอบคิดว่าของใหม่ สิ่งใหม่ไม่ถูกหลักเกณฑ์ที่มีอยู่ 3. การเน้นเรื่องการปฏิบัติมาก ทำให้ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ไม่ถูกนำมาใช้ เพราะความคิดใหม่ๆ เมื่อนำสู่การปฏิบัติจะมีอุปสรรคมากมาย เพราะการปฏิบัติเดิมจะทำตามหรือทำให้สอดคล้องกับความคิดเห็นเดิม
ค่ะการพัฒนาและคุณค่าของการคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะคะการพัฒนาความคิดริเริ่มสร้างสรรค์สามารถทำได้โดยกำหนดสถานการณ์ที่เป็นปัญหาเพื่อกระตุ้นให้คิด การพัฒนาความคิดริเริ่มสร้างสรรค์มีดังนี้ค่ะ 1. ของใหม่ เช่น แนวความคิดใหม่ สิ่งประดิษฐ์ใหม่ วิธีการใหม่ 2. การปรับปรุงของเดิมให้ดีขึ้น ตัวอย่างสถานการณ์ที่เป็นปัญหาที่ใช้ฝึกความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ตัวอย่างการพัฒนาความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะคะ ตัวอย่างที่ 1 สมมุติให้นักศึกษาเป็นประธานฝ่ายสร้างสรรค์ของบริษัทรับจ้างทำโฆษณา มีบริษัทแชมพูสระผมที่ผสมสมุนไพร มีสรรพคุณในการป้องกันผมร่วง ป้องกันผมหงอก และสามารถแก้ผมที่หงอกให้กลับมาดำได้ มาติดต่อให้บริษัทของท่านทำภาพยนตร์โฆษณาในเวลา 30 วินาที ให้ท่านกำหนดเรื่องราวที่จะมีในภาพยนตร์โฆษณา พร้อมคำโฆษณาหรือคำพูดที่มีในภาพยนตร์ดังกล่าว ตัวอย่างที่ 2 นะคะ ให้นักศึกษาคิดกีฬาแบบใหม่ขึ้น โดยปรับปรุงหรือดัดแปลงจากกีฬาบาสเกตบอล คุณค่าของการคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะคะ การคิดริเริ่มสร้างสรรค์ทำให้ได้สิ่งใหม่ๆ เช่น สิ่งประดิษฐ์ใหม่ แนวทางแก้ปัญหาใหม่ กระบวนการผลิตใหม่ ทางเลือกใหม่ ที่มีคุณค่าและมีประโยชน์ค่ะ
ค่ะ ผลิตภัณฑ์จากดอกปีบที่ได้จากแนวคิดของโรเจอร์ ออนวอร์ธนะคะ 1. นักสำรวจ ดอกปีบเป็นดอกไม้ยืนต้นสูงประมาณ 15 เมตร มีดอกรูปแตสีขาว มีกลิ่นหอมอ่อนๆ นิยมปลูกเป็นต้นไม้ประดับ สรรพคุณของดอกปีบคือ เป็นยาบำรุง ช่วยบำรุงโลหิต เป็นยารักษาไซนัสอักเสบ ริดสีดวงจมูก เป็นยาแก้ลม 2. ศิลปิน นอกจากสรรพคุณของดอกปีบแล้ว ยังมีสรรพคุณของรากอีก คือ ช่วยบำรุงปอด รักษาวัณโรค รักปอดพิการ และยังมีประโยชน์อีกมากมาย เช่น นำดอกปีบมาตากแห้ง ผสมกับยาสูบ ช่วยทำให้ชุ่มคอ ชุ่มปาก และช่วยเพิ่มการหลั่งน้ำดี เป็นต้น จากข้อมูลทั้งหมดทำให้เราสามารถนำดอกปีบมาสร้างเป็นผลิตภัณฑ์จากชาดอกปีบ ซึ่งช่วยในเรื่องของการบำรุงปอด ช่วยบรรเทาอาการโรคหืดหอบ ช่วยบรรเทาไซนัส และบำรุงยาอย่างดีค่ะ
ครับสำหรับผลิตภัณฑ์จากดอกปีบที่ได้จากแนวคิดของโรเจอร์วันโอดนะครับ 3ผู้พิพากษา ประเมิน ความคิดนะครับ จากสรรพคุณของดอกปีบทั้งหมดทำให้เราสามารถนำไปสร้างผลิตภัณฑ์ต่างๆ ได้มากมายนะครับ เช่น ชา น้ำหอม ยาหม่อง โลชั่น แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ ข้อดีของดอกปีบก็คือมีสรรพคุณนะครับ ที่ช่วยในการรักษาโรคต่างๆ ส่วนข้อเสียนะครับก็คือ ดอกปีบ มีกลิ่นหอม แต่หากสูดดอกปีบมากเกินไปจะทำให้เกิดอาการวิงเวียนศีรษะได้ครับ ความเป็นไปได้นะครับ สามารถทำชาจากดอกปีบได้ เพราะว่าหาง่ายตามท้องถิ่นนะครับ 4 นักรบหรือการปฏิบัตินะครับ ดอกปีบจะออกตามฤดูกาลแต่เราสามารถแก้ปัญหาได้คือเก็บดอกปีบไว้เป็นจำนวนมาก นำดอกปีบมาทำความสะอาด เข้าเตาอบ อบด้วยไฟอ่อน ช่วย คลายความชื้นทำให้อายุการใช้งานได้นานขึ้นนะครับ นำใส่ถุงชาและนำใส่กล่อง สามารถชงได้ทั้งน้ำร้อนและน้ำเย็น นำถุงชาจากดอกปีบใส่แก้วเทน้ำร้อนรอ 2-3 นาทีนะครับ กลิ่นหอมอ่อนๆจะออกมาสีจะเปลี่ยนเป็นสีชา จากนั้นก็นำถุงชาออกมาแล้วสามารถดื่มได้เลยนะครับ ส่วนกากชานะครับ เราสามารถนำมาใช้ดับกลิ่นในตู้เสื้อผ้าได้ครับ หรือในห้องต่างๆได้ครับ ครับสำหรับกลุ่มพวกผมวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ